คลังเศรษฐกิจคนเศรษฐศาสตร์ โดยคณะเศรษฐศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการคลังเศรษฐกิจคนเศรษฐศาสตร์ โดยคณะเศรษฐศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย วันนี้ดิฉันรองศาสตราจารย์ดร.กรรณิกา ดำรงพลาสิทธิ์ อาจารย์ประจำคณะเศรษฐศาสตร์และศูนย์เศรษฐศาสตร์สาธารณสุข จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ขอรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ สำหรับหัวข้อที่จะมาพูดคุยให้ท่านผู้ฟังฟังในวันนี้คือ เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุและความอยู่ดีมีสุขมารับฟังกันได้เลยค่ะ ปัจจุบันเราอยู่ในยุคที่โลกกำลังก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงวัยอย่างเต็มรูปแบบ จากรายงานขององค์การอนามัยโลกที่มีการคาดการณ์ว่าจำนวนประชากรที่มีอายุตั้งแต่ 60 ปีขึ้นไปทั่วโลกจะเพิ่มขึ้นจาก 1,000 ล้านคนในปีพ.ศ. 2563 เป็น 1.4 พันล้านคนภายในปีพ.ศ. 2573และจำนวนนี้จะเพิ่มยิ่งขึ้นไปอีกเป็น 2.1 พันล้านคนภายในปีพ.ศ. 2593 ในภูมิภาคเอเชียเองเราก็พบค่ะว่าหลายประเทศมีสัดส่วนของประชากรสูงวัยค่อนข้างเยอะเช่นกัน ตัวอย่างเช่น ในปีพ.ศ. 2563 ประเทศญี่ปุ่น ประเทศเกาหลี ประเทศสิงคโปร์มีสัดส่วนของประชากรอายุ 60 ปีขึ้นไปอยู่ที่ 36% 27% และ 24% ของประชากรทั้งหมดในประเทศตามลำดับค่ะ สำหรับประเทศไทยเองนะคะ ก็ถูกจัดว่าอยู่ในสังคมสูงวัย หรือในภาษาอังกฤษเราจะเรียกว่า Aging Society มาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2548 ค่ะ เพราะว่าเรามีสัดส่วนของประชากรอายุ 60 ปีขึ้นไปเกิน 10% ของประชากรทั้งหมด และก็มีการคาดการณ์ค่ะ ว่าประเทศไทยจะเข้าสู่สังคมสูงวัยระดับสุดยอด หรือในภาษาอังกฤษเราเรียกว่า Super Age Society ภายในปีพ.ศ. 2574 ค่ะ เพราะว่าเราจะมีสัดส่วนของผู้สูงวัยอยู่ที่ 28% ของประชากรทั้งหมด และยิ่งไปกว่านั้นนะคะ ภายในปีพ.ศ. 2593 สัดส่วนประชากรผู้สูงวัยเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นไปอีกนะคะ เป็น 36% ค่ะ หรือมีจำนวนผู้สูงวัยรวมแล้วประมาณ 20 ล้านคนในประเทศไทยนะคะ ภายในปีพ.ศ. 2593 หนึ่งในความท้าทายสำคัญเลยค่ะ ของการพัฒนาที่ยั่งยืน หรือที่เรารู้จักกันดีว่าเป็น Sustainable Development Goals นะคะ ที่ประเทศสมาชิกองค์การสหประชาชาติพยายามที่จะพัฒนาไปให้ถึงเนี่ยภายในปีคศ 2030 นะคะ หรือว่าปีพศ 2573 นะคะ ก็คือการที่เราจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกลุ่มของผู้สูงอายุ ซึ่งในวันนี้ค่ะ ดิฉันก็จะมาเล่าให้ฟังถึงนโยบายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นกลไกสำคัญอันหนึ่งที่ภาครัฐใช้ในการที่จะรับมือกับความเปราะบางทางเศรษฐกิจของผู้สูงวัยค่ะ ซึ่งอย่างที่ดิฉันได้กล่าวไปแล้วข้างต้นนะคะว่าจำนวนผู้สูงวัยในประเทศไทยเนี่ยก็จะมีจำนวนเพิ่มขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ ในอนาคต ประเทศไทยค่ะเราได้เริ่มมีนโยบายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเนี่ยมาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2535 ค่ะ โดยที่เรามุ่งหวังที่จะให้ความช่วยเหลือผู้สูงอายุที่มีฐานะยากจนนะคะ ผ่านการจ่ายเงินสวัสดิการรายเดือนค่ะ ในจำนวน 200 บาทนะคะ ต่อมาค่ะ ในปีพ.ศ. 2542 นะคะ ก็มีการปรับเพิ่มเบี้ยผู้สูงอายุมาเป็น 300 บาทนะคะ ต่อเดือน แล้วก็ในปีพ.ศ. 2549 ค่ะ ก็มีการปรับเพิ่มอีกนะคะ เป็นเบี้ยจำนวน 500 บาทต่อเดือนค่ะ จากจุดเริ่มต้นเลยนะคะที่เป็นการจำกัดเฉพาะผู้ที่มีรายได้น้อยนะคะ ในที่สุดแล้วนโยบายนี้ค่ะก็ถูกขยายผลมาค่ะ กลายมาเป็นเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุแบบถ้วนหน้านะคะ ในปีพ.ศ. 2552 นะคะ ซึ่งแปลว่าอะไรนะคะ แปลว่า ผู้สูงอายุค่ะที่มีอายุตั้งแต่ 60 ปีขึ้นไปนะคะ แล้วก็ไม่มีสวัสดิการบำนาญอื่นๆจากภาครัฐ เช่นไม่มีบำนาญข้าราชการหรือว่าไม่มีบำนาญจากประกันสังคมเนี่ยนะคะ ก็เขาสามารถที่จะเข้าถึงเงินช่วยเหลือนะคะที่ 500 บาทต่อเดือนได้นะคะ โดยที่ไม่ต้องผ่านการตรวจสอบรายได้เลยนะคะอันนี้ก็คือเริ่มตอน ปี 2552 เนาะ คราวนี้ตั้งแต่ปี 2554 นะคะ จนถึงปัจจุบันค่ะ รัฐบาลก็มีการปรับอัตราเบี้ยยังชีพนะคะ ตามช่วงอายุค่ะ เป็นขั้นบันไดนะคะ เพราะฉะนั้นได้แก่ตอนนี้สิ่งที่เราให้ในแง่ของเบี้ยยังชีพก็คือถ้าผู้สูงอายุเนี่ยมีอายุระหว่าง 60 ถึง 69 ปีนะคะ ก็จะได้รับเบี้ยยังชีพที่ 600 บาทต่อเดือน ถ้าผู้สูงอายุอายุ 70 ถึง 79 ปีก็จะได้รับเบี้ยอยู่ที่ 700 บาทต่อเดือนนะคะ ถ้าอายุอยู่ที่ 80 ถึง 89 ปีก็จะได้รับเบี้ยอยู่ที่ 800 บาทต่อเดือนนะคะ และถ้าผู้สูงอายุอายุ 90 ปีขึ้นไปก็จะได้รับเบี้ยอยู่ที่ 1,000 บาทต่อเดือน ซึ่งจากข้อมูลของกรมกิจการผู้สูงอายุนะคะ เขาก็พบว่าในปีพ.ศ. 2565 มีจำนวนผู้สูงอายุที่ได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุอยู่ทั้งหมดมากกว่า 11 ล้านคนทั่วประเทศนะคะ จากงานวิจัยในอดีตค่ะ เขาก็พบว่าการได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเนี่ยสามารถส่งผลต่อ ผู้สูงวัยเนี่ยได้หลากหลายมิติค่ะ อาทิเช่น สามารถที่จะส่งผลต่อความอยู่ดีมีสุขนะคะ สามารถมีผลกระทบเชิงสุขภาพนะคะ สามารถ ทำให้เกิดการเปลี่ยนของพฤติกรรมการบริโภคได้นะคะ ซึ่งในวันนี้เนี่ยค่ะ ตัวดิฉันเองก็อยากจะมาเล่าให้ฟังถึงงานวิจัยชิ้นหนึ่งนะคะ ที่ดิฉันแล้วก็ผู้ร่วมวิจัยเนี่ยมีโอกาสได้ทำการศึกษานะคะ ที่เกี่ยวข้องกับการได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงวัยกับผลกระทบต่อความอยู่ดีมีสุขในบริบทของประเทศไทยค่ะ งานวิจัยชิ้นนี้มีชื่อภาษาอังกฤษว่า The Impact of Old Age Pension on Subjective Well-being Evidence from Thailand ก่อนอื่นเลยดิฉันขอกล่าวถึงความหมายของความอยู่ดีมีสุขนะคะ หรือที่เราเรียกว่า subjective well-being ก่อนนะคะ หลักๆเลยก็คือการรับรู้หรือความรู้สึกส่วนตัวของบุคคลต่อคุณภาพชีวิตของตนเองนะคะ โดยไม่ได้หมายถึงแค่เพียงความสุขเท่านั้น แต่ว่ายังครอบคลุมไปถึงความพึงพอใจในชีวิตนะคะ ภาษาอังกฤษเราเรียกว่า life satisfaction ทั้งในอดีต ในปัจจุบัน แล้วก็ในอนาคตนะคะ ในด้านต่างๆ โดยทั่วไปแล้วค่ะ เราวัดความอยู่ดีมีสุขเนี่ยผ่านการตอบแบบสอบถามนะคะ โดยในงานวิจัยชิ้นนี้ค่ะ เราวัดความอยู่ดีมีสุขด้วยคะแนนระหว่าง 0 ถึง 10 นะคะ โดยยิ่งคะแนนสูงขึ้นก็จะแสดงถึงความอยู่ดีมีสุขที่มีมากยิ่งขึ้นไปด้วยนะคะ แล้วเราก็นำคะแนนดิบ 0 ถึง 10 เนี้ยค่ะนำมาแบ่งให้เป็นความอยู่ดีมีสุขได้ 3 ระดับด้วยกันนะคะ ก็จะมีระดับสูง ระดับกลาง แล้วก็ระดับต่ำนะคะ ในเชิงทฤษฎีค่ะ การได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเนี่ยสามารถส่งผลต่อความอยู่ดีมีสุขเนี่ยได้ผ่านได้หลายช่องทางนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะมาพูดถึงแต่ละช่องทางกันนะคะ ช่องทางแรกค่ะ เราสามารถที่จะมองได้ว่ามันเป็นการเพิ่มความมั่นคงทางการเงินนะคะ แล้วก็ลดภาวะพึ่งพิงด้านรายได้ค่ะ ภาษาอังกฤษจะเรียกว่าเป็น financial security ฉะนั้นถ้าเรามองก็คือการได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเนี่ยเป็นการได้รับรายได้อย่างสม่ำเสมอนะคะ ก็จะทำให้ผู้สูงวัยเนี่ยเขาสามารถที่จะเข้าถึงสินค้าและบริการที่จำเป็นต่างๆได้ เช่นอาหารที่อยู่อาศัยนะคะ การบริการทางสุขภาพนะคะ ซึ่งความมั่นคงทางการเงินนี้ค่ะ ก็สามารถที่จะทำให้เกิดความอยู่ดีมีสุขได้นะคะ ในช่องทางที่2นะคะ เราสามารถที่จะมองว่าเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเนี่ย เป็นการสามารถที่จะทำให้เกิดการเพิ่มโอกาสเนาะในการที่จะเข้าถึงบริการทางสุขภาพต่างๆได้ฮะเราจะมองช่องทางนี้ว่าเป็นช่องทางของ health แล้วก็ well-being นะคะ ฉะนั้นการได้รับ รายได้อย่างสม่ำเสมอเนี่ยจะทำให้ผู้สูงวัยเนี่ยเขาสามารถที่จะ ลงทุนกับสุขภาพได้มากขึ้น เช่นเขาสามารถที่จะเข้ารับการตรวจสุขภาพรายปีได้นะคะเขาสามารถที่จะเข้าถึงยารักษาโรคได้นะคะเขาสามารถที่จะ เข้าถึง อาหารที่มันดีต่อสุขภาพได้เป็นต้นนะคะ ฉะนั้นด้วยการที่เขามีสุขภาพที่ดีเนี่ยมันก็จะนำมาซึ่งความอยู่ดีมีสุขที่มากขึ้นเช่นกันนะคะ ช่องทางที่3ค่ะ เราอาจจะมองว่าการได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเนี่ย มันทำให้เกิด ความรู้สึกที่เป็นส่วนหนึ่งของสังคมมากขึ้นเนาะหรือในภาษาอังกฤษค่ะเราจะเรียกว่าเป็นการที่เขารู้สึกถึง social participation ที่มากขึ้นนะคะ เมื่อผู้สูงวัยเนี่ยเขามีอิสระทางการเงินนะคะผู้สูงวัยเหล่านี้เขาก็สามารถที่จะเข้าร่วมกิจกรรมทางสังคมนะคะแล้วก็ มีปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่นได้มากยิ่งขึ้นนะคะซึ่ง ก็จะนำมาซึ่งความอยู่ดีมีสุขที่สูงมากขึ้นเช่นกันนะคะ สำหรับช่องทางที่4นะคะอันนี้จะเป็นช่องทางที่เราเรียกว่ามันเป็นการสร้างความรู้สึกถึงการมีคุณค่าในตัวเองนะคะหรือว่าภาษาอังกฤษก็จะเป็นช่องทางของ psychological impact นะคะ เมื่อผู้สูงวัยเนี่ยเขามีรายได้อย่างสม่ำเสมอ ผู้สูงวัยก็จะรู้สึกถึงความเป็นอิสระนะคะรู้สึกถึงคุณค่าของตนเองที่มากขึ้นนะคะ มีความมั่นใจที่เพิ่มขึ้นนะคะแล้วก็ทำให้เกิดความรู้สึกเชิงบวกกับตัวเองที่มากขึ้นซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้มันก็จะส่งผลให้ความอยู่ดีมีสุขเนี่ยสูงมากยิ่งขึ้นไปด้วยนะคะ เห็นท่านผู้ฟังก็จะเห็นว่าจากทั้ง4ช่องทางนี้อะค่ะ การได้รับเบี้ยผู้สูงอายุเนี่ยสามารถที่จะส่งผลเชิงบวกต่อความพึงพอใจในชีวิตนะคะแล้วก็สุขภาพจิตของผู้สูงอายุได้นะคะ คราวนี้เราจะขอกลับมาที่งานวิจัยที่จะมาพูดให้ฟังในวันนี้นะคะ ก็ทางดิฉันแล้วก็ผู้ร่วมวิจัยเนี่ยค่ะเราก็พยายามที่จะศึกษาผลกระทบของการได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเนี่ยต่อความอยู่ดีมีสุขในบริบทของประเทศไทยนะคะ โดยที่เราได้ใช้ข้อมูลจากโครงการสำรวจด้านสุขภาพการสูงวัยและเกษียณในประเทศไทยนะคะ ภาษาอังกฤษเนี่ยเราเรียกว่า Health Aging and Retirement in Thailand นะคะ หรือว่าเรียกสั้นๆว่า HEART ซึ่ง ข้อมูลชุดนี้ค่ะ ถูกเก็บโดยศูนย์วิจัยสังคมสูงอายุนะคะ สถาบันบัณฑิตพัฒนบริหารศาสตร์ค่ะ ข้อมูลที่เรานำมาใช้ค่ะ มาจากปีพ.ศ. 2558 และปีพ.ศ. 2563 นะคะ โดยที่ เรา พิจารณาเฉพาะกลุ่มผู้สูงอายุที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไป ที่ตอบแบบสอบถามเกี่ยวกับความอยู่ดีมีสุขอย่างครบถ้วนนะคะ แล้วหลังจากที่เราจัดการข้อมูลเรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็มีกลุ่มตัวอย่างของผู้สูงวัยเนี่ยเกือบ 5,200 คนในการศึกษานี้ค่ะ ในงานวิจัยนี้เราแบ่งกลุ่มตัวอย่างออกมาเป็น2กลุ่มหลักๆด้วยกันนะคะ กลุ่มแรกก็จะเป็นกลุ่มของผู้สูงวัยที่ได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะคะ โดยที่ จากแบบสอบถามค่ะ เรารู้ถึงจำนวนเบี้ยผู้สูงอายุที่คนกลุ่มนี้เขาได้รับต่อปีค่ะ เราก็สามารถที่จะใส่จำนวนเงินที่ คนกลุ่มนี้ได้รับเข้าไปในแบบจำลองทางสถิติของเราได้นะคะ และกลุ่มที่2ก็จะเป็นกลุ่มของผู้สูงวัยที่ไม่ได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะคะ ซึ่งสำหรับกลุ่มนี้เนี่ยเราก็จะใส่จำนวนเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเนี่ยเท่ากับ0ให้เขาไปในแบบจำลองนะคะ เสร็จแล้วเราก็ทำการประมาณการแบบจำลองทางสถิติค่ะ โดยที่เราควบคุมปัจจัยต่างๆนะคะ ที่สามารถที่จะส่งผลต่อความอยู่ดีมีสุขได้นะคะ เช่นปัจจัยทางเศรษฐกิจนะคะ ปัจจัยทางสังคม แล้วก็รวมไปถึงการได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนี้ด้วยนะคะ ผลการศึกษาของเราค่ะชี้ให้เห็นว่าโดยทั่วไปแล้วนะคะ การได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงวัย ไม่ได้ส่งผลอย่างมีนัยสำคัญทางสถิตินะคะ ต่อความอยู่ดีมีสุขของผู้สูงอายุในบริบทของประเทศไทยนะคะ แต่เรายังพบอีกค่ะว่าสำหรับผู้สูงอายุที่อาศัยอยู่ทางภาคใต้ของประเทศไทยนะคะ และได้รับเบี้ยยังชีพนี้นะคะ เราพบว่า คนกลุ่มนี้เขามีความอยู่ดีมีสุขค่ะ ที่สูงกว่าผู้สูงอายุที่อาศัยอยู่ในกรุงเทพมหานคร แล้วก็อาศัยอยู่ในภูมิภาคอื่นๆนะคะ นอกจากนั้นแล้วค่ะ ผลการวิเคราะห์ของเรานะคะ ก็ยังบ่งชี้ไปอีกนะคะว่าการที่ ผู้สูงวัยเนี่ยเขาได้รับเบี้ยยังชีพเนี่ยในปีพ.ศ. 2563 เนาะซึ่งถ้าท่านผู้ฟังจำได้ปีพ.ศ. 2563 ก็คือเป็นปีที่มันมีการระบาดของโรคโควิด -19 นะคะ ฉะนั้นเราก็พบว่าถ้าผู้สูงวัยเขาได้รับเบี้ยเนี่ย ในช่วงที่มีการระบาดของโควิด -19 เนี่ยนะ มันก็จะส่งผลต่อความอยู่ดีมีสุขนะคะที่สูงมากกว่า ผู้สูงวัยที่ได้รับเบี้ยในปีพ.ศ. 2558 นะคะซึ่งเป็นปีก่อนที่จะมีการระบาดนะคะ ฉะนั้นจากมุมมองของผู้วิจัยอะค่ะเราก็คิดว่าการที่ผู้สูงวัยเขาได้รับเงินสนับสนุนเนี่ยในช่วงของการระบาดของโควิด -19 ซึ่งก็คือเป็นช่วงที่มันมีวิกฤตเศรษฐกิจเกิดขึ้นด้วยเนี่ยนะคะมันก็น่าจะส่งผลกระทบเชิงบวกต่อความอยู่ดีมีสุขเนี่ยแก่ผู้สูงอายุเนี่ยได้มากกว่านะคะการรับเงินสนับสนุนในช่วงของระยะเวลาปกตินะคะ อย่างไรก็ตามค่ะ งานวิจัยเนี้ยค่ะก็ยังแสดงให้เราเห็นอีกนะคะว่ามันมีปัจจัยที่มันมีอิทธิพลต่อความอยู่ดีมีสุขของผู้สูงอายุในประเทศไทยอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติเนี่ยหลายปัจจัยด้วยกันนะคะ อันแรกเลยนะคะที่ส่งผลมากๆเลยก็คือการมีสุขภาพกายที่ดีนะคะนั้นภาษาอังกฤษก็คือการที่เรามี physical health ที่ดีนะคะนั้นยิ่งผู้สูงวัยเขาบอกว่าเขามีสุขภาพกายที่ดีเนี่ยมันก็ยิ่งส่งให้เขามีความอยู่ดีมีสุขที่มันมากขึ้นไปด้วยนะคะ ปัจจัยที่2ค่ะที่มีอิทธิพลอย่างมากเลยต่อความอยู่ดีมีสุขนะคะก็คือความพึงพอใจในแง่ของรายได้นะคะหรือ perception of income นะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าผู้สูงวัยเนี่ยเขามีความพึงพอใจกับรายได้ที่เขามีเนี่ยมันก็จะยิ่งส่งผลให้ความอยู่ดีมีสุขของเขาเนี่ยสูงมากยิ่งขึ้นนะคะ ปัจจัยที่3ค่ะที่งานวิจัยเราพบว่ามีความสำคัญมากๆต่อความอยู่ดีมีสุขอ่ะก็คือการที่ผู้สูงวัยเนี่ยเขาอยู่ในสถานภาพสมรสนะคะ การที่เขามีคู่ครองนะคะก็จะส่งผลให้เขามีความอยู่ดีมีสุขที่สูงมากขึ้นนะคะ ปัจจัยถัดมานะคะก็คือการที่ผู้สูงวัยเนี่ยเขาอาศัยอยู่ในเขตเมืองนะคะเราก็พบว่า เขาจะ มีความอยู่ดีมีสุขที่สูงมากขึ้นนะคะอันนี้ก็คืออาจจะมองว่าผู้สูงวัยที่อาศัยอยู่ในเขตเมืองเขาก็สามารถที่จะ เข้าถึงสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆได้ง่ายมากกว่าผู้สูงวัยที่อาศัยอยู่ในเขตชนบทนะคะ ฉะนั้นปัจจัยต่างๆเหล่านี้เราพบว่ามันส่งผลต่อความอยู่ดีมีสุขนะคะ ของประชากรไทยนะคะ โดยสรุปค่ะเราก็พบได้ว่าจากงานวิจัยชิ้นนี้ การได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเนี่ยอาจจะส่งผลกระทบเชิงบวกบ้างเล็กน้อยนะคะต่อความอยู่ดีมีสุขในประเทศไทยนะคะ อันนี้ขึ้นอยู่กับภูมิภาคที่ผู้สูงวัยเขาอาศัยอยู่เนาะโดยอย่างที่กล่าวไปแล้วก็คือผู้สูงวัยที่อยู่ในภาคใต้นะคะ และได้เบี้ยยังชีพเนี่ยเขาก็จะ report ว่าเขามีความอยู่ดีมีสุขที่สูงกว่า ผู้สูงวัยในภูมิภาคอื่นๆนะคะ แล้วก็ขึ้นอยู่กับว่าเขาได้เงินสนับสนุนเนี้ยในช่วงเวลาไหนนะคะ ถ้าได้ในช่วงที่มันมีวิกฤตเศรษฐกิจก็จะส่งผลต่อความอยู่ดีมีสุขอย่างมีนัยสำคัญนะคะ แต่การได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเนี่ยจากงานวิจัยพบว่ามันไม่ใช่ปัจจัยหลักนะคะที่กำหนดความสุขหรือว่ากำหนดคุณภาพชีวิตของผู้สูงอายุนะคะ เราพบว่าปัจจัยด้านสุขภาพนะคะปัจจัยด้านความพึงพอใจต่อรายได้นะคะ แล้วก็ โครงสร้างทางสังคมค่ะที่มันเอื้อต่อการดำรงชีวิตในวัยเกษียณเนี่ย สิ่งเหล่านี้ค่ะมันมีบทบาทที่สำคัญมากกว่า การได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุในการสร้างความอยู่ดีมีสุขนะคะ อย่างไรก็ตามค่ะจากมุมมองของคณะผู้วิจัยนะคะเราก็ คิดว่าการจัดให้มีเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเนี่ยก็ยังคงเป็นสิ่งจำเป็นนะคะในการสร้างความคุ้มครองทางสังคมนะคะ หรือที่เราเรียกว่า social protection เนี่ยให้แก่ผู้สูงวัยในประเทศไทยนะคะ แต่จะต้องมีการศึกษาที่มันมีความละเอียดและก็ถี่ถ้วนนะคะว่าเราจะทำยังไงให้ระบบเบี้ยยังชีพเนี่ยมันมีความยั่งยืนนะคะแล้วก็มีความครอบคลุมที่มันเหมาะสมนะคะและก็นำมาซึ่งผลกระทบเชิงบวกต่อผู้สูงวัยเนี่ยในมิติต่างๆอย่างแท้จริงนะคะ ฉะนั้นท้ายสุดแล้วดิฉันก็หวังว่าท่านผู้ฟังเนี่ยจะได้รับประโยชน์นะคะจากสิ่งที่ดิฉันนำมาเล่าให้ฟังกันในวันนี้นะคะ และวันนี้ดิฉันก็ขอจบการดำเนินรายการเพียงเท่านี้นะคะพบกันใหม่ในโอกาสหน้าค่ะ ขอบคุณและก็สวัสดีค่ะ